ลึกลงไปในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ มีปรากฏการณ์ที่ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ นั่นคือ Gamma Ray Bursts หรือที่เรียกสั้นๆว่า GRBs ลองนึกภาพการระเบิดของพลังงานที่รุนแรง ขนาดที่ทำให้ดวงอาทิตย์ของเราดูจางลงไปเลย นี่คือพลังอันดิบเบโรของ GRB ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่วินาที หรืออาจจะหลายนาที พวกมันส่องแสงสว่างกว่าสิ่งอื่นใดในจักรวาล GRB ไม่ได้แค่สว่าง แต่ยังอันตรายอย่างไม่น่าเชื่อ แสงที่ปล่อยออกมานั้นไม่เหมือนกับแสงที่เราเห็น แสงนี้ประกอบรังสีแกมมาซึ่งเป็นรูปแบบของแสงที่มีพลังงานมากที่สุดในจักรวาล รังสีเหล่านี้มีพลังงานมากจนเป็นอันตรายต่อชีวิตได้โดยอะไรที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์หายนะ เช่นนี้ นักดาราศาสตร์เชื่อว่า GRB เป็นสัญญาณของการตายของดาวขนาดยักษ์ เมื่อดาวเหล่านี้เคโซคหมดพวกมันจะยุบตัวลงภายใต้น้ำหนักของตัวเอง การยุบตัวนี้สร้างหลุมดำ ซึ่งเป็นบริเวณกาลอวกาศที่แรงโน้มถ่วงแข็งแกร่งมาก จนไม่มีสิ่งใดรอดพ้นไปได้ ขณะที่หลุมดำก่อตัวขึ้น มันจะพ่นพลังงานมหาศาลออกมาด้วยความเร็วเกือบเท่าความเร็วแสง และสิ่งที่เราเห็นเป็นรังสีแกมมานี้ ก็คือลำพลังงานที่ถูกพ่นออกมานั่นเอง โชคดีสำหรับเราที่ GRB เกิดขึ้นไกลมากห่างจากโลกเป็นพันล้านปีแสง แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้า GRB เกิดขึ้นใกล้บ้านเรามากขึ้น ผลที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิด หาก GRB พุ่งชนโลกรังสีแกมมาจะทำลายชั้นโอโซนที่ปกป้องเรา ชั้นโอโซนนี้ช่วยป้องกันเราจากรังสีอัลตราไวโอเลตที่เป็นอันตรายจากดวงอาทิตย์ หากปราศจากชั้นโอโซนสิ่งมีชีวิตบนโลกจะสัมผัสกับรังสีอันตรายผลกระทบจะเป็นหายนะนำไปสู่การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ มหาสมุทรต้นกำเนิดชีวิตของโลกของเรา ก็จะได้รับผลกระทบเช่นกัน รังสีแกมมาสามารถทำลายล้างสิ่งมีชีวิตในท้องทะเล และทำลายระบบนิเวศที่เปราะบางได้ นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า GRB อาจมีบทบาทในประวัติศาสตร์โลกมาแล้ว การสูญพันธุ์ในยุคออร์โดวิเชียน ซึ่งเป็นหนึ่งในการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาได้ กวาดล้างสิ่งมีชีวิตในทะเลไปเกือบ 85% นักวิจัยบางคนคาดการณ์ว่า GRB อาจเป็นสาเหตุ แม้ว่าหลักฐานจะยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจพลังอันยิ่งใหญ่ของเหตุการณ์จักรวาลเหล่านี้ ระยะทางอันกว้างใหญ่ไพศาลระหว่างดวงดาวทำให้เรามีเกราะป้องกันในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตาม จักรวาลเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจและภัยคุกคามจาก GRB แม้ว่าจะมีโอกาสน้อย แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังอันน่าเกรงขาม และบางครั้งก็เป็นพลังทำลายล้างที่ทำงานอยู่ ในจักรวาล